สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมสรุปข่าวเช้าในวันนี้นะครับเรามาเริ่มต้นกันในข่าวสำคัญช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาในวันหยุดสุดสัปดาห์นั้นจะยังไม่ได้มีข่าวสงครามอะไรที่มีนัยสำคัญนะครับนักทุนที่เป็นสงครามจริงๆแต่มีประเด็นเรื่องของสงครามการค้าเข้ามาครับเพราะว่าล่าสุดแล้วนะครับลุงทรัมป์ของเราซึ่งเป็นประธานาธิบดีสหรัฐนั้นเตรียมประกาศรีดภาษีนำเข้าเหล็กและอลูมิเนียม 25% จากทุกประเทศวันนี้เลยครับเรามาดูรายละเอียดข่าวพร้อมๆกันครับ ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำของสหรัฐกล่าวกับผู้สื่อข่าวบนเครื่องบิน Air Force One เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาว่าเขาจะประกาศเรียกเก็บภาษีนำเข้าเหล็กและอลูมิเนียมในอัตรา 25% จากทุกประเทศในวันจันทร์แต่ก็ยังไม่ได้ระบุนะครับว่าจะมีผลบังคับใช้ นอกจากนี้ประธานาธิบดีทรัมป์ยังกล่าวว่าเขานั้นจะประกาศมาตรการภาษีศุลกากรตอบโต้ภาษาอังกฤษเรียกว่า reciprocal tariffs ภายในสัปดาห์นี้นะครับโดยจะนำมาใช้กับประเทศที่เก็บภาษีนำเข้าจากสหรัฐโดยภาษีศุลกากรตอบโต้นั้นจะยังไม่มีผลบังคับใช้ในวันที่ประกาศซึ่งอาจจะเป็นวันอังคารหรือว่าวันพุธแต่คาดว่าจะมีผลบังคับใช้ในเร็วๆนี้เลยครับ สำนักข่าวบลูมเบิร์กรายงานนะครับว่าความเคลื่อนไหวดังกล่าวนั้นถือเป็นมาตรการล่าสุดในการขู่เก็บภาษีนำเข้าจากต่างประเทศ จากที่ก่อนหน้านี้ประธานาธิบดีทรัมป์ประกาศว่าเขาจะเก็บภาษีนำเข้าสินค้าประเภทอื่นๆรวมไปถึงยาน้ำมัน และเซมิคอนดักเตอร์และก็กำลังพิจารณาเก็บภาษีนำเข้าจากสหภาพยุโรปอีกด้วย ทั้งนี้ประธานาธิบดีทรัมป์นั้นได้เรียกเก็บภาษีนำเข้าสินค้าจากจีน 10% โดยมีผลบังคับใช้ไปตั้งแต่วันที่ 4 กุมภาพันธ์และในวันเดียวกันนั้นจีนก็ได้ทำการตอบโต้การประกาศเรียกเก็บภาษีนำเข้าถ่านหินและก็ก๊าซธรรมชาติเหลว LNG จากสหรัฐในอัตราที่ 15% และก็เรียกเก็บภาษีนำเข้าน้ำมันดิบอุปกรณ์ด้านการเกษตรและรถยนต์บางประเภทในอัตรา 10% โดยจะเริ่มมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 10 กุมภาพันธ์นี้ อย่างไรก็ดีนะครับตลาดมองว่ามาตรการภาษีศุลกากรที่จีนนำมาใช้กับสหรัฐครั้งนี้แสดงให้เห็นถึงท่าทีที่ระมัดระวังมากขึ้นของจีนเมื่อเทียบกับครั้งที่ประธานาธิบดีทรัมป์ดำรงตำแหน่งในสมัยแรกขณะเดียวกันตลาดก็จับตาดูว่าประธานาธิบดีทรัมป์และประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีนนั้นจะสามารถบรรลุข้อตกลงได้ก่อนมาตรการภาษีของจีนที่จะมีผลในวันนี้หรือไม่นะครับก็คือวันที่ 10 กุมภาพันธ์นั่นเอง การเจรจาระหว่างประธานาธิบดีสีจิ้นผิงและก็ประธานาธิบดีทรัมป์ถูกมองว่าเป็นกุญแจสำคัญในการผ่อนคลายหรือว่าเลื่อนการเรียกเก็บภาษีออกไปเช่นเดียวกันกับที่ประธานาธิบดีทรัมป์กับผู้นำเม็กซิโกและแคนาดาเมื่อวันที่ 3 กุมภาพันธ์ครับซึ่งท้ายที่สุดแล้วก็นำไปสู่การเลื่อนจัดเก็บภาษีของทั้งสองฝ่าย อย่างไรก็ตามครับคุณผู้ชมครับเมื่อมีข่าวเข้ามาล่าสุดแบบนี้นะครับสิ่งที่มันเกิดขึ้นคืออะไรนักลงทุนครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า มาส่งผลทำให้ดัชนีในตลาด Wall Street นะฮะปรับตัวลงคือเปิด gap ลงเลยนะครับพอตลาดเปิด gap ลงปุ๊บเรามาดูการเคลื่อนไหวของดอลลาร์กันดอลลาร์ได้เปิด gap ขึ้นเลยเพราะว่าชื่นชอบในประเด็นเรื่องของการขึ้นภาษีอย่างมากมันเป็นผลประโยชน์แก่ประเทศชาติดอลลาร์ก็เลยแข็งค่ายิว10 ปีปรับตัวขึ้นเช่นเดียวกันแต่นักลงทุนได้สังเกตเห็นอะไรไหมครับว่าท้ายที่สุดแล้วดัชนีเมื่อมีการเปิด gap ลงก็จริงเปิดตัวเข้าสู่แดนลบในช่วงเช้าแต่ตอนนี้เขาฟื้นตัวเข้าสู่แดนบวกกันเกือบจะทั้งหมดแล้วครับถามว่าเป็นเพราะอะไรนะฮะเท่าที่สำนักข่าวนะครับมีการรายงานมานะครับนักทุนครับเขาบอกว่า US Equity Futures นะครับ turn higher คือยังมีความหวังเกี่ยวกับเรื่องของการเจรจาภาษีอยู่ครับนักทุนครับท้ายที่สุดแล้วก็เลยขยับปรับตัวขึ้นมาเดี๋ยวเราต้องติดตามนะครับนักทุนว่าจะมีการเจรจากันระหว่างลุงทรัมป์กับทางประเทศจีนในเร็วๆนี้หรือไม่ถามว่าถ้ามีการเจรจาเข้ามานะฮะแล้วถ้ามันเป็นการเจรจาเชิงสร้างสรรค์หรือมันเป็นอะไรในแนวทางที่ดีมันก็จะสร้างแรงสนับสนุนให้กับตลาดหุ้นได้เป็นลบกับราคาทองคำแบบระยะสั้นๆได้ด้วยเช่นเดียวกันครับแต่จะไม่ถึงขั้นเปลี่ยนโครงสร้างเทรนด์นะไม่ใช่ว่ามีการเจรจาภาษีปุ๊บทองคำจะไหลเข้าสู่เทรนขา sell เลยอันนี้ไม่ใช่นะครับมันจะเป็นลักษณะแบบว่าค่อยเป็นค่อยไปซะมากกว่านี่คือข่าวที่มีนัยทั้งหมดแล้วนะครับที่เหลือก็จะเป็นเรื่องของการออกมาคอมเมนต์ของประเทศนั้นประเทศนี้เพราะว่าวันหยุดสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับลุงทรัมป์ก็ได้มีการกล่าวหลายๆประเด็นเหมือนกันซึ่งก็สร้างความไม่พึงพอใจให้กับหลายๆประเทศไม่ว่าจะเป็นการที่เขาบอกว่าเดี๋ยวสหรัฐอเมริกานะครับอาจจะได้เข้าไปนะครับผมดูแลฉนวนกาซาแบบนี้ถ้าจะพูดว่ายึดครองมันก็จะดูแรงเกินไปนะฮะแน่นอนครับว่าหลายประเทศนั้นก็ไม่ได้เห็นด้วยกับการกระทำดังกล่าวของ ประธานาธิบดีทรัมป์นะครับถามต่อว่าแล้วแบบนี้นี่คือมันจะยังไงต่อคุณครับก็ล่าสุดแล้วก็มีการออกมาคัดค้านโดยหลายประเทศหนึ่งในนั้นก็มีประเทศซาอุดิอาระเบียด้วยค้านแนวคิด ของเนทันยาฮูก็คือผู้นำของอิสราเอลปมย้ายชาวปาเลสไตน์ไปตั้งรัฐในซาอุคือตอนนี้เนี่ยนะครับทั้ง ฝั่งของสหรัฐเองแล้วก็ทางฝั่งของอิสราเอลเองนะฮะก็พยายามจะออกมาแถลงนะครับแสดงความเห็นว่าอยากจะให้คนชาวปาเลสไตน์เนี่ยย้ายไปอยู่ประเทศนั้นย้ายไปอยู่ประเทศนี้ชาวอิสราเอลก็เลยอาจจะแบบว่าได้เข้าไปอยู่ในนั้นแทนรวมถึงอเมริกาอาจจะเข้าไปแบบว่าช่วยการพัฒนานู่นนี่นั่นแทนในบริเวณแถวๆฉนวนกาซาครับซึ่งแน่นอนว่าประเทศที่มีความสัมพันธ์เชื่อมโยงกับชาติมุสลิมเขาก็ไม่ค่อยพึงพอใจในประเด็นดังกล่าวนะครับมีหลายประเทศเลยนะครับบอกเอาไว้เลยนะว่ามันอาจจะลุกลามกลายเป็นสงครามได้นะถ้าสมมุติว่า นะครับลุงทรัมป์เนี่ยได้มีการเขาเรียกว่าเข้ามาแทรกแซงในฉนวนกาซารวมถึงอิสราเอลด้วยเหมือนกันก็ต้องจับตาดูกันต่อไปครับประเด็นดังกล่าวนั้นยังเป็นประเด็นที่ค่อนข้างละเอียดอ่อนแต่ถามว่ามีผลกับราคาทองคำในตอนนี้เลยหรือไม่คำตอบชัดเจนเลยก็คือยังไม่มีนะครับผมประมาณนี้เลยครับทุกท่าน ฝากเอาไว้นะครับเดี๋ยวยังไงผมจะติดตามเรื่องราวดังกล่าวให้นะครับว่าอิสราเอลนั้นกับทางฝั่งของกลุ่มชาติมุสลิมเนี่ยเขาจะยังมีปัญหากันอีกนานหรือเปล่า นี่คือการสรุปประเด็นทองคำของเราทั้งหมดครับนักลงทุนครับก็เดี๋ยวเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งนะฮะก่อนที่เราจะไปสรุปทองคำกันก็ขอให้นักลงทุนเฝ้าระวังหน่อยแล้วกันเพราะว่าเรื่องประเด็นภาษีนำเข้าสินค้ามันจะเป็นข่าวนอกตารางมันมาได้ทุกเมื่อไม่มีจำกัดจริงๆคำว่ามาได้ทุกเมื่อหมายความว่าอะไรหมายความว่าเราเทรดอยู่ดีๆนะครับตอนนี้เรามีสัญญาณเทคนิคทองคำคิดว่าน่าจะ buy แล้วนะน่าจะ sell แล้วนะแต่สุดท้ายอยู่ดีๆกราฟพุ่งแรงหรือว่าดิ่งแรงแบบนี้สามารถเกิดขึ้นได้ด้วยเรื่องราวของภาษีการค้านะครับยิ่งอยู่ในท่ามกลางระหว่างการประกาศขึ้นภาษีกับเรื่องของการเจรจายังไงกราฟมีความผันผวนแน่ๆดังนั้นนักลงทุนที่ฟังผมอยู่ตอนนี้ทั้ง400ท่านขอให้รู้ไว้เลยนะครับว่าเราอยู่ท่ามกลางสภาวะของข่าวนอกตารางละ พอช่วงไหนก็ตามมีข่าวนอกตารางข่าวในตารางเนี่ยมันจะถูกลดหย่อนความสำคัญลงไปหมายความว่าแม้ว่าจะมีการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจก็จริงอยู่แต่ท้ายที่สุดแล้วนะครับตัวกราฟเองเนี่ยมันจะไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงพื้นฐานไปตามตัวเลขเศรษฐกิจระยะสั้นได้เพราะว่าอะไรข่าวนอกตารางมันแรงกว่านั่นเองอ้อนี่เปิดมาเจอพอดีสำคัญนะออสเตรเลียกับตัวของ แคนาดาและก็นิวซีแลนด์คู่สกุลเงินตัวนี้ให้ระวังให้ผมหน่อยระวังคืออะไรเหรอคุณครับคือถ้าไม่มีการเจรจาที่ดีเนี่ยเราต้องระวังอย่างมากนะออสเตรเลียนิวซีแลนด์แคนาดาปรับตัวอ่อนค่านะครับนักลงทุนถามว่าทำไมถึงเป็นแบบนั้น 1. การประกาศเรียกเก็บภาษีนำเข้าอลูมิเนียมโลหะ แคนาดาเป็นใครแคนาดาเป็นประเทศเบอร์หนึ่งเลยนะครับที่ส่งสินค้าดังกล่าวมายังสหรัฐอเมริกาดังนั้นไม่แปลกใจที่นักลงทุนจะเห็นแคนาดาอยู่เกือบท้ายตารางเลยออสเตรเลียกับนิวซีแลนด์ก็ด้วยตัวนี้ออสเตรเลียกับนิวซีแลนด์ต้องเฝ้าระวังอะไรเกี่ยวข้องกับภาษีการค้าระหว่างจีนกับอเมริกาเพราะว่าจีนนั้นเป็นลูกค้าเบอร์หนึ่งของออสเตรเลียกับนิวซีแลนด์เวลาที่จีนมีปัญหาปุ๊บนะครับออสเตรเลียกับนิวซีแลนด์เนี่ยจะปรับตัวอ่อนค่าสู่ท้ายตารางทันทีสกุลเงินเยนนี่อย่าไปดูถูกเขาว่าอยู่ท้ายตารางแล้วจะไม่แข็งนะครับช่วงนี้เป็นช่วงที่ตลาดเหมือนจะมีข่าวดีเกี่ยวกับการเจรจาการค้าเงินเยนเลยอ่อนค่าระยะสั้นแต่ถ้ากลับมามีปัญหาเรื่องสงครามการค้าเมื่อไหร่จากท้ายสุดจะกลับขึ้นสู่หน้าตารางได้ทันทีไม่ใช่เรื่องยากเลยส่วนสกุลเงินที่อาจจะได้รับผลกระทบน้อยหน่อยนะครับก็คงจะเป็นตัวของ GBP EUR ทั้งนี้ทั้งนั้น2ตัวนี้จะขึ้นอยู่กับการแข็งค่าของดอลลาร์ด้วยนะครับช่วงเช้านี้บางคนบอกว่าดอลลาร์แข็งจริงๆไม่ได้แข็งมากเพราะเราดูจากเปอร์เซ็นต์การเคลื่อนไหวของสกุลเงินยูโรได้ ตัวดอลลาร์แข็งค่าประมาณบวก 0.23% คงจะไม่ใช่เรื่องยาก ไหนคุณดอลลาร์ไม่เห็นมีเปอร์เซ็นต์เลยอ้อดอลลาร์เขาเคลื่อนไหวตรงข้ามกับตัวยูโรอยู่แล้ว เราก็เลยสามารถดูเปอร์เซ็นต์การแข็งค่าอ่อนค่าของตัวดอลลาร์ได้จากการดูยูโรในทิศทางย้อนกลับนั่นเองนะครับ ตัวนี้ติดลบ 0.23 ดอลลาร์ก็จะเหลื่อมๆหน่อยบวกลบประมาณ 0.25% ครับ ฝากแนะนำเอาไว้ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณครับ